ปฏิบัติการ Microsoft Office 365 Excel ปฏิบัติการที่ 3 Excel ประกอบไปด้วยเรื่อง Pivot Table และ Pivot Chart ปฏิบัติการนี้เราจะพูดภายใต้ของ Pivot Table และ Pivot Chart ให้นักศึกษาไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า data.go.th data.go.th แล้วก็กด Search เข้าไป เมื่อกด Search เข้าไปนักศึกษาจะเห็นนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับก็คือ data.go.th เป็นเว็บไซต์นะครับ ศูนย์กลางข้อมูลเปิดภาครัฐประเทศไทย ให้นักศึกษาคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว ให้ไปเลือกที่ชุดของข้อมูล จากนั้นกลุ่มของข้อมูล อาจารย์จะใช้กลุ่มข้อมูลสาธารณสุข นักศึกษาคลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว ให้เลื่อนลงมานะครับ หาชุดข้อมูลที่เป็นผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตในช่วงเทศกาลปี 51 ถึง 58 ให้คลิกเข้าไป ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีสัญลักษณ์นะครับ คล้ายๆกับรูปไฟล์ Excel แล้วก็มีคำว่าดาวน์โหลด อาจารย์คลิกเข้าไปเลยนะครับ ข้อมูลก็ทำการดาวน์โหลด โอเคครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปที่โปรแกรม Microsoft Excel อีกครั้งหนึ่ง มาที่โปรแกรม Microsoft Excel ให้นักศึกษาเปิดไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลดมา มี 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 กด Open จากตรงนี้เลย วิธีที่ 2 มาที่ไฟล์ แล้วเลือกที่ Open คลิก Open จากนั้นนะครับเลือกไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลดมาครับ อาจารย์ก็ Open เมื่อเปิดไฟล์เข้ามานะครับ นักศึกษาจะเห็นได้ว่า ไฟล์ข้อมูลเราเนี่ย ในส่วนของแถวที่ 1 นะครับ ที่อาจารย์ไฮไลท์ไว้ จะเป็นแถวที่ชื่อว่า Field หรืออีกในหนึ่งก็คือหัวตารางของเรา หัวตารางก็จะบอกว่าในแต่ละคอลัมน์เก็บข้อมูลอะไรบ้าง ข้อมูลของชุดข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมานี้ จะมีข้อมูลที่เยอะมาก สมมติว่านักศึกษาได้เข้าไปทำงาน แล้วนักศึกษาทำหน้าที่ที่จะจัดงานข้อมูลชุดนี้ให้กับหัวหน้าของนักศึกษาเอง ต้องการอะไรครับ ต้องการบอกว่าโรงพยาบาลเขาย้อยเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดกี่คน แบ่งเป็นชายหญิงกี่คน นักศึกษาจะทำข้อมูลอย่างไร ให้มันเร็วที่สุด เพื่อจะนำเสนอข้อมูลให้กับหัวหน้างานของนักศึกษาเอง ในส่วนของ Pivot Table อาจารย์แนะนำนิดนึงนะครับว่า ถ้านักศึกษาจะทำนักศึกษาให้ตรวจดูข้อมูลก่อนว่าข้อมูลของนักศึกษาเนี่ยเก็บแบบไหน วิธีการเช็คดูนะครับ ให้เช็คดูว่า ข้อมูลของเราที่เราจะเก็บที่เราจะนำมาใช้งานคือข้อมูลควรจะเก็บในแนวของคอลัมน์ เรามาเริ่มทำ Pivot Table กันนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้นักศึกษาไปที่เมนู Insert คลิกที่ Insert นะครับ เมื่อคลิกที่ Insert นักศึกษาจะเห็นนะครับ ซ้ายมือสุดจะเขียนว่า Pivot Table นะครับ Pivot Table จากนั้นทำยังไงครับ ให้นักศึกษาคลิก Pivot Table โดยส่วนที่1นี่ครับ ส่วนที่ 1 คือส่วนนี้นะครับ ที่อาจารย์เอาเมาส์วนไปวนมา ในส่วนของชุดที่ 1 นี้จะเป็นส่วนที่เราจะทำการเลือกข้อมูลของเรา ณ ปัจจุบันนี้มันทำเครื่องหมายอยู่ที่ select table หรือ range นะครับ แล้วก็บอกว่า data sheet ของเรานะครับ ที่ชื่อว่า query_festival เห็นไหมครับ จะชื่อตรงกัน บอกว่า data sheet นี่มาจาก query festival เริ่มจากไหนครับ เริ่มจาก A1 เห็นไหมครับ เริ่มจาก A1 มีคำว่า A1 จนถึงอะไรครับ S 214,951 ตรงนี้ก็จะเป็นการบอกว่าครอบคลุมของข้อมูล วิธีการเช็คอีกแบบหนึ่งนักศึกษาจะมองเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็นเป็นเส้นปะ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 มีการเคลื่อนไหวอยู่ เส้นปะตัวนี้เองนะครับ ก็เป็นการบอกว่าตอนนี้กำลังเก็บชุดข้อมูลตรงนี้อยู่ เห็นไหมครับ อาจารย์เลื่อนมาให้นักศึกษาดู เห็นไหมครับ เป็นปะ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 ทั้งหมด อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ถ้านักศึกษาคลิกตัวนี้ มันจะบอกว่าเป็นการอะไรครับ เป็นการนำข้อมูลจากภายนอกเข้ามา อาจารย์จะเลือกข้อมูลที่เราทำการดาวน์โหลดมา ในส่วนที่2นะครับ ส่วนที่ 2 ตรงนี้จะเป็นบอกว่าเราจะเอาตำแหน่งของ Pivot Table เนี่ยไปวางไว้ที่ไหน ก็มีอยู่ 2 ส่วน มีอยู่ 2 อันให้เราเลือกครับ ก็คือ New Worksheet กับอีกอันก็คือเอาไปวางใน Worksheet นี้แหละ แต่ไปวางไว้ตำแหน่งไหน อาจารย์นะครับ ขอเลือกเป็น New Worksheet แล้วอาจารย์ก็แนะนำนักศึกษาด้วยว่าควรจะเป็น New Worksheet เสมอ ทำการคลิกโอเคเข้าไป โปรแกรม Excel เราก็จะทำการอะไรครับ สร้างชีตขึ้นมาใหม่ เพราะว่าเราเป็น new sheet ชีตขึ้นมาใหม่เป็นแบบนี้นะครับ พอสร้างชีตขึ้นมาใหม่แล้ว สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ มันจะมีหน้าภายในตัวนี้ ในหน้านี้นะครับ มันจะมีเมนูโชว์ขึ้นมาใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Pivot Table Analyze ในส่วนนี้ รายละเอียดมีนะครับ บอกว่า Pivot Table Name ชื่ออะไร นักศึกษาสามารถที่จะตั้งมันได้ ตอนนี้มันเป็น Pivot Table 1 นักศึกษาจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ ตัวต่อมานะครับก็คือ Option มัน นักศึกษาสามารถคลิก Option มัน แล้วกำหนด Option ของ Pivot Table ของเราได้ ต่อมาครับในส่วนของ Insert นะครับ นักศึกษาก็สามารถที่จะคลิก Insert เข้าไปได้ Refresh เราจะใช้ปุ่ม Refresh ตัวนี้ในกรณีที่เราไปแก้ไขข้อมูลเท่านั้นนะครับ ถ้านักศึกษาเพิ่มข้อมูลเข้าไป นักศึกษาจะต้องเพิ่มแหล่งข้อมูล มันจะได้แค่ refresh แต่ถ้านักศึกษาเพิ่มแหล่งข้อมูล นักศึกษาอาจจะคลิกคำว่าอะไรครับ change data source มันก็จะกลับมาที่หน้าอะไรครับ หน้าของข้อมูลนักศึกษา แล้วนักศึกษาก็ใช้การกด Shift แล้วก็ใช้ลูกศรเลื่อน นักศึกษาเห็นไหมครับ ในตำแหน่งนี้ มันจะขยับ เห็นไหมครับ มันจะขยับ นักศึกษาก็ใช้วิธีแบบนี้แล้วกัน แต่เนื่องจากอาจารย์ไม่มีการเพิ่มข้อมูล อาจารย์ก็กด cancel ไป มาที่เมนูของ Pivot Table อีกครั้งหนึ่ง มาส่วนของตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็จะมีอะไรครับ มี clear นักศึกษา clear ได้ มีการ select นักศึกษาเลือก select ได้ มีการ move pivot table ตัวนี้ก็คือ pivot chart เดี๋ยวเราจะมาพูดอีกครั้งหนึ่ง ส่วนต่อมาก็เป็นส่วนของเนื้อหาเราคือตำแหน่งตรงนี้ อันนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามข้อมูลที่เราใส่เข้าไป อีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งคือตรงนี้ครับ ส่วนตัวนี้เรียกว่า pivot table field pivot table field ประกอบไปด้วยอะไรครับ ประกอบไปด้วย 1 อันแรกก็คือ field name field name ตัวนี้มาจากชื่อหัวตารางของเรานะครับ จะเห็นว่ามีชื่อเทศกาลรหัสจังหวัดอันนี้ไปเรื่อยๆ เหมือนกับชื่อหัวตารางของเรา field name ตัวนี้ก็เป็นชื่อของหัวตารางของเรานั่นเอง ดังนั้นอาจารย์ถึงเน้นนะครับบอกว่าข้อมูลของเราควรเก็บเป็นลักษณะของคอลัมน์และมีหัวตารางของเรา โดยหัวตารางของเรานั้นจะกลายมาเป็น field name อีกครั้งหนึ่ง 4 ส่วนต่อมานะครับ จะมีส่วนของ filter ของคอลัมน์ของ row แล้วก็ของ value หรือ value ของเรานะครับ ในส่วนของ field เราสามารถที่จะทำเครื่องหมายถูกที่ field ตัวนี้ อาจารย์ก็มาคลิกที่อะไรครับ ชื่อโรงพยาบาล และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ จะเห็นได้ว่าพอเราคลิก มันจะเลือกของมันเองนะครับว่า ชื่อตัวนี้ให้ไปอยู่ที่อะไรครับ อยู่ที่ value แล้วเป็นการ count of เห็นไหมครับ เป็นการนับชื่อโรงพยาบาล จะเห็นได้ว่าข้อมูลของเรานะครับ มีทั้งหมด 214,950 จำนวนนี้เยอะมาก อาจารย์ไม่ได้ต้องการนับชื่อโรงพยาบาลที่รับผู้บาดเจ็บ อาจารย์ต้องการชื่อของโรงพยาบาลนั้น อาจารย์ก็จะทำการลากนะครับ เอาเมาส์นะครับไปคลิกตรงนี้ แล้วมันสามารถที่จะลาก field นี้มาได้ อาจารย์ก็ลาก field มาไว้ที่อะไรครับ มาไว้ที่ row พอมาไว้ที่ row สิ่งที่นักศึกษาเห็น นักศึกษาจะเห็นไหมครับว่าตรง row ของนักศึกษา มีอะไรเกิดขึ้นครับ จะโชว์เป็นชื่อโรงพยาบาลที่รับผู้บาดเจ็บ จากนั้นอาจารย์ต้องการอะไรครับ อาจารย์ต้องการว่ามีเพศชายกี่คน เพศหญิงกี่คน อาจารย์ก็มาทำเครื่องหมายถูกที่เพศ จะเห็นได้ว่าพอทำเครื่องหมายถูกที่เพศ มันจะเป็นการนับ อย่างเช่นกระนวน เห็นไหมครับ ชื่อโรงพยาบาลที่รับผู้บาดเจ็บ โรงพยาบาลกระนวน มันก็จะไปนับมาว่าเพศชายเพศหญิงอยู่กี่คน ตอนนี้คือ 283 คน ได้สมมุติว่าเจ้านายเราหรือหัวหน้างานเราต้องการว่าชื่อโรงพยาบาลเนี้ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บ เราก็ตอบได้ 283 คนครับ ที่กระนวน แต่ถ้าเขาต้องการมากกว่านั้น เช่น แบ่งเป็นชายหญิงเท่าไหร่ นักศึกษาก็สามารถที่จะ คลิก ให้คลิกนะครับ เราก็ลากมา ไว้ที่อะไรครับ ไว้ที่คอลัมน์ก็ได้ หรือไว้ที่ row ก็ได้ สมมติอาจารย์กำหนดมาไว้ที่ row พอกำหนดมาไว้ที่ row นักศึกษาจะเห็นไหมครับว่า ดูที่กระนวนนะครับ กระนวนก็จะแบ่งเป็นชายเท่าไหร่หญิงเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ชายเท่านี้หญิงเท่านี้ เห็นไหมครับ อยู่ที่กระนวน แต่ถามว่าถ้าเราทำข้อมูลแบบนี้ไป 1 อ่านยาก เห็นไหมครับ อ่านยากมาก เพราะเราจะต้องมาดูว่าชายหญิงเท่าไหร่ นักศึกษาอาจจะทำการ ขยับ field ของเราตัวนี้นะครับ เพศ เอาเมาส์ไปคลิกนะครับ ขึ้นไฮไลท์อยู่ คลิกแช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากมันไปไว้ที่คอลัมน์ พอไปวางที่คอลัมน์เห็นไหมครับ โชว์เป็นเพศชาย เพศหญิง ง่ายมาก เราดูกระนวน มีเพศชาย 194 เพศหญิง 89 รวมเป็น 283 คน หรือไปดูที่อะไรครับ สมมตินะครับ ไปดูที่กุดจับ เห็นไหมครับ กุดจับก็ เพศชาย 125 คน เพศหญิง 31 คน อย่างนี้เป็นต้น นักศึกษาก็ได้แหละครับ ข้อมูลที่นักศึกษาจะเอาไปโชว์คำถามต่อมาครับ แล้วเราต้องการเฉพาะชื่อโรงพยาบาลที่เราสนใจล่ะ ได้ไหม ก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับทำงานได้ วิธีการนักศึกษาก็มาคลิกอะไรครับ ที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ คลิก แล้วนักศึกษาก็ทำการอะไรครับ เลือกเฉพาะโรงพยาบาลที่ชื่อโรงพยาบาลที่นักศึกษาต้องการ ในกรณีสมมุติว่าอาจารย์เอาออกนะครับทำเครื่องหมายออกมันก็จะออกทั้งหมด อาจารย์เลือกอะไรครับกระนวล อาจารย์เลือกกันทรลักษณ์ อาจารย์เลือกกุดชุมแล้วกัน อาจารย์เลือกอะไรครับ อาจารย์เลือกเขาสุกิม เขาสวนกวาง แล้วอาจารย์ก็กดปิดมันธรรมดา เห็นไหมครับ มันก็จะโชว์อะไรครับ ชื่อโรงพยาบาลนะครับ แล้วประกอบไปด้วยอะไรครับ เพศชาย เพศหญิง จำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ เสร็จแล้วนี่คือ Pivot Table ครับ ดังนั้นในกลุ่มของ Pivot Table ที่นักศึกษาจะส่งให้อาจารย์เนี่ย นักศึกษาจะต้อง create table ของนักศึกษาเอง ว่านักศึกษาจะโชว์อะไร อาจารย์จะยกตัวอย่างให้นักศึกษาทวนนักศึกษาอีกรอบหนึ่ง อาจารย์ก็ลากพวกนี้นะครับ กลับไปคืน เห็นไหมครับ เราลากกลับไปคืนได้ มันก็จะเป็นหน้าเปล่าๆไม่มีอะไร อาจารย์จะเลือกนะครับ อาจารย์เลือกเพศเหมือนเดิมดีกว่า ให้มันนับจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บ เสร็จแล้วอาจารย์จะดูอะไรครับ อาจารย์จะดูสถานะ อาจารย์ก็คลิกสถานะ เห็นไหมครับ สถานะมันไปนับอีกทีนึง เราไม่เอาไปนับ เราเอามาไว้ที่อะไรครับ มาไว้ที่คอลัมน์ สถานะของผู้ได้รับบาดเจ็บก็แบ่งตามคนเดินเท้า ผู้ขับขี่ ผู้โดยสาร แล้วก็ไม่ทราบ เห็นไหมครับ เราได้สถานะ ต่อมาอะไรครับ อาจารย์อยากรู้ว่ามันมีการดื่มสุราไหม อาจารย์ก็คลิกใช่ไหมครับ ดื่มสุรา ดื่มสุราอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่การนับ เราไม่เอา เราเอามาที่โร ก็จะเห็นได้ว่าสถานะของการดื่มสุราเนี่ยมีดื่ม ไม่ดื่ม แล้วก็ไม่ทราบ มันก็จะทำการแบ่งให้เราเห็นไหมครับว่าดื่มสถานะผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นคนเดินเท้าเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ผู้ขับขี่เท่าไหร่ ผู้โดยสารเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ทราบเท่าไหร่ ถ้าไม่ดื่มล่ะ ไม่ดื่มคนเดินเท้าเท่าไหร่ ผู้ขับขี่เท่าไหร่ ผู้โดยสารเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ทราบ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นจำนวนที่เกิดขึ้น นักศึกษาก็ทำตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนี่คือ Pivot Table ในส่วนของ Pivot Chart อาจารย์บอกแล้วว่าในหน้าของ Pivot Table Analyze เนี่ยมันจะมี Pivot Chart อยู่ ให้นักศึกษาคลิก Pivot Chart เลยครับ เมื่อคลิก Pivot Chart มันจะสร้างชาร์ตให้กับเราเห็นไหมครับ สร้างชาร์ตให้กับเรา อาจารย์ขอขยับชาร์ตสักนิดนึง เอามาไว้ตำแหน่งตรงนี้ มันก็สร้างชาร์ตให้กับเรา คราวนี้ชาร์ตของเราเนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับข้อมูลที่เกิดขึ้น พออาจารย์คลิก Pivot Table เห็นไหม อันนี้จะเขียนว่า row แต่พออาจารย์คลิกตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้เปลี่ยนอะไรครับ แกนของมัน เห็นไหมฮะ ส่วนไอ้ข้อมูลที่มันเป็นแท่ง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 ที่เกิดขึ้นเอามาจากไหนครับ ก็เอามาจากสถานะที่เกิดขึ้น เห็นไหมครับ ก็จะบอกตรงนี้เห็นไหม มันจะบอกซีรีส์ที่เกิดขึ้น นี่คือ Pivot Chart แต่ Pivot Chart ถ้าเราอยากจะทำการแก้ไขชาร์ตของมันล่ะทำได้ไหมทำได้นะครับ วิธีการแก้ไขชาร์ตของมันก็คือ เราสามารถที่จะทำการเปลี่ยนชาร์ตมันได้ กลับมาดูเมนูนะครับ จะเห็นได้ว่าพอเราเอาเมาส์ไปคลิกที่ชาร์ตมันก็ขึ้นเลยครับ Pivot Chart Analyze เราเปลี่ยนชื่อได้ เราสร้าง option ได้ เราสามารถ insert ได้ เราสามารถ refresh ข้อมูลได้ เราสามารถที่จะเคลียร์ แล้วเราก็สามารถที่จะคลิกดู field กำหนด field อะไรต่างๆเราได้ แต่ส่วนที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนมันให้มาที่ Design คลิกที่ Design นะครับ พอมาคลิกที่ Design ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ เยอะแยะไปหมด อันนี้ในส่วนของตัวนี้นะครับ นักศึกษาสามารถที่จะทำการเปลี่ยนสีหรือรูปแบบมันได้ อาจารย์ไม่ขอเปลี่ยนนะครับ อาจารย์จะมาเปลี่ยนเลยครับ มาเปลี่ยน Change Chart Type ก็คือตัวนี้ก็คลิก เห็นไหมครับ นักศึกษาสามารถที่จะเปลี่ยนมันได้ เอาเป็นกราฟอะไรก็ได้ แต่อาจารย์แนะนำนะครับ กราฟของเราที่จะสร้างควรจะสัมพันธ์กับข้อมูล เช่น อาจารย์ลองเลือกกราฟพายนะ อาจารย์เลือกกราฟพายแล้วอาจารย์เลือกคลิกตัวนี้ปึ๊บ นักศึกษาจะเห็นได้ว่า พอเราสร้างกราฟพายขึ้นมาจะเห็นได้ว่า มันมีอะไรครับ มันแสดงโชว์ว่าคนเดินเท้าเห็นไหม แต่ผู้ขับขี่ผู้โดยสารไม่ทราบ มันไม่นำเสนอ เห็นไหมครับ มันไม่สัมพันธ์กัน ถ้านักศึกษาทำแบบนี้มาให้อาจารย์ อาจารย์เช็คดู อาจารย์ก็จะบอกว่าให้ทำมาใหม่นะครับ ดังนั้นชาร์ตจะต้องมีความสัมพันธ์กันลองดูกราฟเส้นสิกราฟลายอาจารย์คลิก เห็นไหมครับ แบบนี้โอเค เห็นไหมครับ ข้อมูลบอกว่ามีดื่มไม่ดื่มแล้วก็ไม่ทราบ อีกส่วนหนึ่งบอกสถานะคนเดินเท้า ผู้ขับขี่ผู้โดยสารแล้วไม่ทราบ ในชาร์ตของเราก็ต้องตอบโจทย์ให้ครบ โอเคนะครับ ตอบโจทย์ให้ครบงั้นอาจารย์ขอกลับไปที่อะไรครับ เป็นลักษณะของ ชาร์ต ครับแท่งแบบนี้เป็นต้น หรือถ้านักศึกษาบอกว่า อยากได้ข้อมูลที่มันเจาะจงมากกว่านี้ได้ไหมทำได้นะครับ อาจารย์จะเลือกจังหวัด นะครับ อาจารย์เลือกจังหวัดทำข้อมูลคลิกจังหวัดขึ้นมา แล้วเอาอะไรครับ จังหวัดมาใส่ภายใต้ของ อะไรครับ ภายใต้ของ row row ก็จะเปลี่ยนเห็นไหมครับ ก็บอกว่าดื่ม ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเห็นไหมครับ เต็มไปหมดเลย แต่ดูแบบนี้ดูลำบากเนาะสมมติว่าเราสนใจว่าที่จังหวัดกระบี่เนี่ย มีดื่มไม่ดื่มเราก็ไม่ทราบเท่าไหร่ ถ้านักศึกษาดูตรงนี้นักศึกษาก็ นักศึกษาก็ต้องหาใช่ไหมครับอ๋อไม่ดื่มกระบี่ตรงนี้เลื่อนไปอีก แบบนี้ก็ดูยากนักศึกษาก็ทำการปรับใช่ไหมครับ ปรับได้คือคลิก ที่ field ของเราแล้วเราก็เอา field ของเราเลื่อนขึ้นไปเห็นไหมครับ เอาจังหวัดนะครับเลื่อนขึ้นไป เหนืออะไรครับ การดื่มสุรา เห็นไหมครับ จังหวัดการดื่มสุรา ก็จะเห็นได้ว่ากระบี่ดื่มไม่ดื่มแล้วก็ไม่ทราบ กรุงเทพดื่มไม่ดื่มแล้วก็ไม่ทราบ เห็นไหมครับ กาญจนบุรีไล่ลงไปแบบนี้ เราก็ได้แบบนี้ออกมา เห็นไหมครับ ก็จะเป็นบอก จังหวัดขึ้นก่อน ดังนั้นอาจารย์จึงบอกว่า Pivot Table และ Pivot Chart มันขึ้นอยู่กับ งานออกแบบของนักศึกษาเองว่านักศึกษาจะทำแบบไหนแล้วโชว์อะไรให้อาจารย์ดู นะครับ อีกนิดนึงก่อนจะจบกัน นักศึกษาจะเห็นว่าคอลัมน์ตรงนี้อาจารย์ไม่มีเลย เห็นไหมครับคอลัมน์ที่ชื่อว่าฟิลเตอร์ อาจารย์ยังไม่ทำอะไรเลยกับมัน อาจารย์จะดึงจังหวัดนะครับ คลิกที่จังหวัด ลากขึ้นไปที่ฟิลเตอร์ พอลากขึ้นไปที่ฟิลเตอร์กราฟเปลี่ยนเห็นไหมครับ แล้วก็ไม่มีจังหวัดมาเกี่ยวข้อง แต่มีอะไรครับ การดื่มนะครับ ดื่มสุรา ดื่มไม่ดื่มเราก็ไม่ทราบ สถานะ คนเดินเท้าผู้ขับขี่ผู้โดยสารไม่ทราบ เหมือนของเก่าหมด แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคืออะไรครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้แหละคือ filter filter คืออะไร นักศึกษาคลิกครับ นักศึกษาอยากเลือกจังหวัดไหนเลือกเลยครับ เช่น นักศึกษาสนใจอะไรครับ จังหวัดกระบี่ จังหวัดเดียว คลิกกระบี่ เห็นไหมครับ กระบี่ก็จะกลายเป็นกราฟ โชว์ขึ้นมาเลย ก็คือเป็นของจังหวัดกระบี่เท่านั้น นักศึกษาสนใจอะไรอีกครับ นักศึกษาบอกว่า เอาเป็นจังหวัด ลองดูซิ search คำว่ามหาสารคามมีให้เราละ มหา นี่เห็นไหม มหาสารคาม คลิกคำว่ามหาสารคาม เห็นไหมครับ โอ้ ยอดดื่มของมหาสารคามกับไม่ดื่มเนี่ย ใกล้เคียงกันเลยเนาะ900 กว่า แต่พอแบ่งย่อยออกไปนะครับพอแบ่งย่อยออกไป ดื่มเนี่ย ผู้ขับขี่สูงมาก เห็นไหมครับไม่ดื่มผู้ขับขี่ก็สูง แสดงว่าใกล้เคียงกันมาก อย่างนี้เป็นต้นนักศึกษาก็ทำงานชิ้นนี้ส่งให้อาจารย์ Pivot Table และ Pivot Chart มีเท่านี้เองครับหวังว่าวิดีโอชุดนี้จะมีประโยชน์ต่อนักศึกษา อาจารย์ไม่สามารถที่จะ มาบังคับหรือให้นักศึกษา คลิกแล้วก็ create ตารางต่างๆได้ ดังนั้นงานตัวนี้จะเป็นการสะท้อน อย่างแรกคือการใช้งานว่านักศึกษาใช้งานเป็นไหมอย่างที่สองจะสะท้อนว่านักศึกษาจะ create อะไรมาให้อาจารย์ดูและกราฟที่นักศึกษาจะทำเนี่ยจะทำแบบไหนอาจารย์ก็แนะนำนะครับว่ากราฟควรอ่านง่าย และก็ดูง่ายและก็ตอบโจทย์สิ่งที่เขาต้องการจริงๆตอนนี้ให้นักศึกษา มองดูตัวเองว่านักศึกษาเป็นอะไรครับ เป็นหัวหน้างานของนักศึกษาเองแล้วนักศึกษาอยากได้อะไรก็คลิกตัวนั้นเข้าไป โอเคนะครับขอจบปฏิบัติการที่3เพียงเท่านี้สวัสดีครับ